สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Car on TV
Car on TV กับวาไรตี้ยานยนต์ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวโดยใช้รถยนต์ครับ
ตะลุยหาของอร่อยทั่วกรุงเทพมหานคร
รับรู้ข่าวสารในวงการยานยนต์และพาไปชมกิจกรรมดีๆของค่ายรถยนต์ต่างๆ
แต่ก่อนที่จะไปชมกิจกรรมดีๆจากทาง Isuzu อดใจรอสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในช่วงต่อไปค่ะ กิจกรรมดีๆจากทาง Isuzu มาแล้วค่ะ
ว่าแต่ว่าในสัปดาห์นี้น้องอังมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างล่ะครับ
อังจะพาคุณผู้ชมย้อนไปชมเส้นทางของจิตรกรตัวน้อย ในโครงการ Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2558 ไปชมพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
เข้าสู่ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ อังก็มาอยู่ที่บริษัทตีเพชรอิซูซุเซลจำกัด จะพาคุณผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศ พิธีมอบรางวัลโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2558 ให้กับจิตรกรน้อยคนเก่งที่ได้รับรางวัลการแข่งขัน การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ เดี๋ยวเราไปชมโฉมหน้าจิตรกรน้อยคนเก่งดีกว่า ว่าใครจะได้ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมภาพบรรยากาศการมอบรางวัลประจำปีนี้ อังจะพาย้อนไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดของกิจกรรม การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญในโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปีนี้กันก่อนค่ะ ในรอบคัดเลือกน้องๆส่งผลงานเข้าประกวดกันอย่างมากมาย แต่จะผ่านเข้ารอบเพียง 45 ทีม แบ่งออกเป็นมัธยมศึกษาตอนต้น 22 ทีม และมัธยมศึกษาตอนปลาย 23 ทีม ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทางอิซูซุได้นำน้องๆต่อยอดจินตนาการนำน้องๆคนเก่งทั้ง 45 ทีม เข้าชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยที่จังหวัดนครปฐมกันค่ะ และการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศก็เดินทางมาถึง โดยน้องๆทั้ง 45 ทีม จะได้รับทราบหัวข้อการแข่งขัน ในรอบชิงนี้พร้อมกันทั้งหมด โดยหัวข้อการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศ การประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ ในโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2558 ก็คือท่องเที่ยววิถีไทย นำพาเศรษฐกิจไทยก้าวหน้า แหมต้องบอกเลยนะคะ น้องๆเยาวชนคนเก่งทั้ง 45 ทีม มุ่งมั่นตั้งใจทำสุดฝีมือกันเลยทีเดียวค่ะ ในที่สุดก็ได้ผู้ชนะเลิศทั้ง 2 ระดับชั้นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโฉมหน้าของจิตรกรน้อยคนเก่งทั้ง 12 คน ที่ได้รับรางวัลอิซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่นกันเลยค่ะ และในที่สุดเวลาก็ได้มาถึงหลังจากคำเข่งสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพในหัวข้อท่องเที่ยววิถีไทยนำพาเศรษฐกิจไทยก้าวหน้ากันแบบสดๆตลอด 3 ชั่วโมงเต็ม ในที่สุดอิซูซุก็ประกาศผลการตัดสินโครงการอิซูซุเยาวชนสัมพันธ์ครั้งที่ 23 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย 6 ทีม จากระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ระดับการศึกษาละ 3 ทีม จะได้รางวัลอิซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่น กิจกรรมทัศนศึกษาพิเศษเป็นเวลา 7 วัน เพื่อเปิดโลกจินตนาการ ให้แก่จิตรกรน้อย มากความสามารถ ได้อัปเดตเทรนด์ใหม่แห่งโลกเทคโนโลยี พร้อมซึมซับศิลปวัฒนธรรมต่างๆ มากมาย และพิเศษด้วยการนำแชมป์ประจำโครงการทั้ง 12 คน เข้าเยี่ยมชมโรงงาน และสำนักงานใหญ่บริษัทอิซูซุมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น และนำเสนอผลงานอันยอดเยี่ยมด้วยตัวเองอีกด้วย น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ทางอิซูซุได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ และน้องก็มีโอกาสได้เข้ามาแข่งขัน
ดีครับก็ทางอีซูซุได้ เปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนเยาวชนได้มาทดสอบความสามารถมีรางวัลคือให้ไปญี่ปุ่น ก็ปีนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งใจใหม่ ก็เชิญชวนนักเรียนด้วยกันนะครับ ก็มาประกวดวาดภาพกันได้มาแข่งกัน แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากอีซูซุไป
น้องมีความรู้สึกอย่างไรที่จะได้ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ไปทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นเป็นประสบการณ์ดีๆ ช่วยเอามาพัฒนาให้คนรุ่นหลังอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ คนที่มีความสามารถด้านศิลปะต่างๆ ถึงจะแบบว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้แต่ก็มาลองดูค่ะ มันมีเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ และหนูก็ชอบมากเลยค่ะ
ท่านประธานคะแล้วปีหน้าหมายถึงปีนี้นะคะ 2519 นั้น โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์จะจัดต่อเนื่องไหมคะ
はい、今からもうすぐに準備に入ります。
ค่ะท่านประธานบอกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตรีเพชรอีซูซุเซลอยู่ระหว่างการเตรียมการประกาศหัวข้อการประกวด โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปีนี้ค่ะ เชิญชวนนะคะน้องๆทั้งมัธยมต้นและมัธยมปลายนะคะ ที่ชมรายการต่างๆ เหล่านี้อยู่นะคะ ให้มาสมัครแสดงฝีมือทางศิลปะในโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2559 ด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านประธานไมกาวะอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีกับน้องๆ จิตรกรน้อยคนเก่งด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลทุกรางวัลสำหรับน้องๆ คนไหนที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาแข่งขัน สมัครเข้ามาแข่งขันกันได้นะคะ โครงการดีๆ แบบนี้มีต่อเนื่องแน่นอนค่ะ หมดเวลาในช่วงคนรู้คู่รถแล้วค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV
สนับสนุนโดย Isuzu X Series 1.9 DDI Blue Power มาแล้ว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 
พี่โยลินหมายถึงช่วงของเด็ดกทมใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องอังว่าแต่ว่าสัปดาห์นี้จะพาพี่โยรินและก็คุณผู้ชมไปทานอะไรครับ
ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าในช่วงของเด็ดกทมค่ะ ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power มาอยู่กับอังในช่วงของเด็ดกทมค่ะ อังก็มาอยู่ที่ซอยสุขุมวิท101 อังจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยจั๊บน้ำข้นกันค่ะ ร้านนี้เปิดมายาวนานกว่า 30 ปี แต่ว่าจะอร่อยและเด็ดขนาดไหนไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้อังก็ได้อยู่กับเจ๊ราวันเจ้าของร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเยาวราชสวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อังอยากทราบว่าร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
30 ปีแล้วค่ะ
ที่นี่ซอยสุขุมวิทไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าก๋วยจั๊บเยาวราชคะ
เพราะเราย้ายมาจากเยาวราชเมื่อ 30 ปีก่อนค่ะ ย้ายครอบครัวใหญ่มา
สูตรนี้มีมานานหรือยังคะ
นานค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิด
ค่ะและขายที่นี่มาตั้งแต่แรกเลยปะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สูตรมีมานานขนาดนี้ก๋วยจั๊บที่นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนทีเด็ดของก๋วยจั๊บที่นี่มีตรงไหนคะ
เรามีเครื่องยาจีนที่เข้มข้นนะสูตรพิเศษในของประจำร้านเราค่ะต้นตระกูลก็ทำพวกภัตตาคารอยู่ที่เยาวราชค่ะแล้วลูกก็ทำอาหารแล้วแต่อยากทำอะไรแต่ในความคิดเรานะเราคิดว่าก๋วยจั๊บนี่เป็นสิ่งที่ทานยากในกรุงเทพยิ่งน้ำข้นยิ่งหายากนะคะถ้าเป็นน้ำใสจะหาง่ายกว่า
ก๋วยจั๊บในหนึ่งชามมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีหมูกรอบกระเพาะลิ้นไข่เต้าหู้ไส้เลือดปอด
นอกจากก๋วยจั๊บแล้วด้านนู้นอังยังเห็นมีข้าวราดแกงมีกี่อย่างคะ
ทั้งหมดมี10 อย่างค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีแกงลูกชิ้นปลากายแกงไก่ฟักทอดมันปลากายซี่โครงหมูทอดพะโล้จับฉ่ายน้ำเงี้ยว
เจ๊ทำแบบนี้ทุกวันเลยปะคะ
ทุกวันเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะอังขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทีเด็ดก็อยู่ตรงหน้าอังแล้วค่ะคุณผู้ชมทีเด็ดจานแรกคืออะไรคะ
ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
ค่ะจานต่อไปคะ
ลูกชิ้นปลากายค่ะ
ค่ะจานต่อไปเลยค่ะ
ซี่โครงหมูทอดค่ะ
ค่ะและอย่างสุดท้ายล่ะคะ
ทอดมันปลากายค่ะ
ค่ะอังขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เจคะอะไรคือจุดมัดใจคนที่มาทานตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาคะ
ก็คงเป็นความใส่ใจของเราแล้วก็อาหารทุกอย่างเครื่องในทุกอย่างเราทำกันเองนะคะล้างกันเองสูตรเราก็คิดกันมาเองนะคะ เพราะว่าเราย้ายมาจากเยาวราชแต่คือเป็นสูตรสำหรับตระกูลของเราเองนะคะเมื่อคนมาทานครั้งหนึ่งเราก็จะเห็นเขาแล้วเราเชื่อใจตรงนี้ว่าเรามั่นใจเขาได้ค่ะ
ร้านก๋วยจั๊บแบบนี้มีอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครทำไมถึงต้องมาทานก๋วยจั๊บร้านเจ๊คะ
เพราะเราถือว่าเราเป็นหนึ่งในกรุงเทพเหมือนกันนะคะตามที่ลูกค้าพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราอร่อย สะอาดเอาใจใส่ลูกค้าดีค่ะไม่งั้นเราจะเปิดไม่ได้30 ปีมาแล้วนะคะ
อังเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะมาทานร้านนี้แบบอังกันแล้วใช่ไหมคะ ร้านนี้อยู่ที่ไหนคะ
ซอย101สุขุมวิทค่ะอยู่ระหว่างซอยเลข23ถึง25
เปิดปิดและหยุดวันไหนบ้างคะ
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นปิดวันจันทร์ค่ะ
แล้ววันนี้อังต้องขอขอบคุณเจราวันเจ้าของร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นที่ให้มาชิมของอร่อยในสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนความอร่อยที่พาอังมาชิมของอร่อยทุกสัปดาห์ รุ่นใหม่ Isuzu 1.9 DDI Blue Power ขอบพระคุณค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่พี่โยลินกำลังเล่นอะไรอยู่คะเนี่ย
พี่ไม่ได้เล่นนะสัปดาห์นี้ไงเป็นกิจกรรมที่พี่จะพาน้องอังและคุณผู้ชมไปเจอไง
กิจกรรมอะไรคะ
กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Toyota Motorsport 2016 นะครับ เราจะไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota เจอกับผมโยรินครับในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วประเทศไทยนะครับและในสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับงานแถลงข่าวครบรอบ 30 ปีของ Toyota Motorsport 2016 นะครับให้คุณได้สัมผัสกับนวัตกรรมสุดล้ำนะฮะกับการแข่งขันของ Hilux Revo One Make Race นั่นเองนะครับที่มีการยกระดับสู่มาตรฐานสากลโดยการรองรับจาก Gazoo Racing นะครับเดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวไปพร้อมกันเลยครับ Toyota Motorsport 2016 นะครับได้มีการพัฒนาความตื่นเต้นเร้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยภายใต้แนวความคิด Fast Fun Fest เริ่มจากการเปิดตัวการแข่งขันรุ่น Hilux Revo One Make Race เป็นครั้งแรกครับ พร้อมด้วยการแข่งขันรุ่น Corolla Altis One Make Race รุ่น Vios One Make Race และรุ่น Vios One Make Race Ready ครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับได้มีการบุกเบิกวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2529 นะครับและมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทย โดยเริ่มตั้งแต่ระดับเยาวชนต่อเนื่องไปจนถึงการสนับสนุนนักแข่งในระดับอาชีพครับเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักแข่งไทยได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทำให้โตโยต้าก้าวขึ้นเป็นผู้นำในวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยมาอย่างแท้จริงครับโดยเริ่มตั้งแต่ปี 2529 นะครับโตโยต้าได้ให้การสนับสนุนกับโตโยต้าทีมไทยแลนด์นะฮะหลังจากนั้นได้จัดการแข่งขันโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตขึ้นมาพร้อมกับการก่อตั้งโตโยต้า Racing School Team เตรียมความพร้อมและพัฒนาทักษะให้กับนักแข่งหน้าใหม่รวมถึงสนับสนุนนักแข่งที่มีศักยภาพเข้าร่วมแข่งขันในระดับอาชีพนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับนอกจากความเร็วและความแรงที่ทาง Toyota Motorsport ได้มอบให้แล้วนะครับก็ยังมีกิจกรรมแห่งความสนุกโดนใจวัยมันด้วยนะครับอย่างเช่น Pitch Garage นะครับให้สัมผัสความตื่นเต้นเร้าใจกับรถแข่งและนักแข่งอย่างใกล้ชิดภายใต้บรรยากาศการแข่งขันแบบแท้จริงในสนามแข่งนะครับ TMS Real Fan Prove Yourself ร่วมพิสูจน์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Toyota Motorsport พร้อมลุ้นรับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีไปชมการแข่งขัน Next Cup with Race ณสนามฟูจิสปีดเวย์ประเทศญี่ปุ่นครับ
เรื่องการเตรียมพร้อมของเรากันแล้วกันนะครับผมก็ปีนี้ก็วางแผนการซ้อมกันไว้นะครับผมเต็มที่เหมือนกันแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพราะปีที่แล้วก็เฉียดเฉียดขอบโพเดียมไปนะครับผมก็ปีนี้ก็กะว่าต้องมีโพเดียมบ้างแหละนะครับ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับความกังวลนะฮะก็มีอยู่ทุกสนามฮะเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราไปอยู่ในสนามมันคือการแข่งขันฮะคนเต็มที่หมดอย่างที่ซานี้บอกอะความตื่นเต้นมันหัวใจมันแทบจะออกมาเต้นข้างนอกอะนะ
ครับก็ฝากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับผมกับสนามทั้ง 5 สนามในปีนี้นะครับผมก็มีหลากหลายที่ให้ไปดูนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าในสนามเนี่ยไม่ได้มีแค่การแข่งขันอย่างเดียวนะครับมีกิจกรรมอื่นดีๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์
อ่า
drift มีคอนเสิร์ตมีการแข่งขันเต้นนะครับแล้วก็มีอีกมากมายเลยนะครับ
มีรีโวด้วยปีนี้
ปีนี้มี Revo One Make Race ด้วยนะครับจะตื่นเต้นแค่ไหนต้องไปดูกันนะครับผมและที่สำคัญฟรีตลอดงานนะครับสำหรับ Toyota Motorsport นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า เพิ่มมากขึ้น ครับ
เร้าใจได้เลยกับการแข่งขันและกิจกรรมแห่งความสุขทั้ง 5 สนามทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับเปิดสนามกันในวันที่ 2 และ 3 กรกฎาคมที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสนามที่ 2 วันที่ 13 และ 14 สิงหาคมที่จังหวัดนครราชสีมา ต่อกันที่สนามที่ 3 นะครับวันที่ 17 ถึง 18 กันยายนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับและตรงไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันที่สนามที่ 4 ในวันที่ 8 และ 9 ตุลาคมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับปิดท้ายสนามที่ 5 วันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายนที่จังหวัดชลบุรีครับแฟนๆโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตทั่วประเทศห้ามพลาดนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของการแถลงข่าว Toyota Motorsport 2016 ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปร่วมสัมผัสความมันความแรงและความเร้าใจได้นะฮะกับการแข่งขัน Toyota Motorsport ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก 5 สนามนี้นั่นเองนะครับ ใครเป็นแฟนๆ Toyota Motorsport และจังหวัดใกล้เคียงห้ามพลาดนะครับ และตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วประเทศไทยนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับว่า Toyota จะพาผมและคุณผู้ชมไปสัมผัสกับกิจกรรมสนุกๆที่ไหนในสัปดาห์หน้าครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการ Car on TV ได้นะครับ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะครับ เข้าไปแล้ว search หาคำว่า Car on TV นะฮะ และก็สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง www.youtube.com นะครับ เข้าไปแล้ว search หาคำว่ารายการเป็นภาษาไทยครับ ตามด้วยภาษาอังกฤษคำว่า Car on TV นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกสัปดาห์แล้วละครับ
กลับมาอยู่กับเราแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันเสาร์ทางททบ 5 เวลาบ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะสำหรับวันนี้อังและพี่โยลินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ